สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ก็วันนี้พบกันเช่นเคยครับกับช่อง New Channel jp วันนี้ผมมีเรื่องราวและประสบการณ์ดีๆจะ มาฝาก กับพี่ๆน้องๆครับไว้เพื่อเตือนจิตสกิดใจในการใช้ชีวิตดำรง ชีวิตของเราให้อยู่ดีมีสุขและให้ปลอดภัยจากโรค ภัยไข้เจ็บนี้ได้อย่างไรครับ จะย้อนอดีตไปเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วผม ได้ป่วย เป็นไขข้ออักเสบ ตามที่ไตเติ้ลมาครับ เหมือนจะเป็นสวรรค์แต่มันคือนรกชัดๆเลย ตอนนั้นผมเป็นไขข้ออักเสบ ปวดแสนจะทรมานมากครับเวลาเรา เดินเหินหรือว่าลงน้ำหนักเท้า มันเหมือนกับยืนอยู่บน เหยียบย่ำลงบนเข็มหลายร้อยพันเล่มมันโอ้โห ใครไม่เจอกับตัวเองมันไม่ความรู้สึกนี้มัน ไม่สามารถจะเข้าถึงจริงๆครับ ปวด ทรมานมาก ผมก็ตระเวนไปรักษาอะไรต่างๆก็ ไม่ดีขึ้นครับหมอวินิจฉัยไปต่างๆนานาว่าผมเป็นรูมาตอยด์มั่งเป็นเกาต์มั่ง พบกรดยูริกในร่างกายมั่งแต่ก็ไม่สูงถึงขนาดที่จะเป็นเกาต์ได้อะไรประมาณนั้นครับ ผมก็เลยปรึกษาญาติๆทางเมืองไทยว่า เอางี้ไหม ทางญาติก็แนะนำว่าเอางี้ไหมมีสมุนไพรตัวหนึ่งที่เห็นเขากินแล้วก็มันหาย จะลองส่งมาให้กิน ก็อืมก็โอเคก็ลองดูนะ เขาก็ส่งมาใน ห่อเป็นส่งพัสดุมา ก็มาชงกินครั้งแรกครับ ชงกับน้ำอุ่น ก็เป็นสมุนไพรตัวนี้ครับที่โชว์ขึ้นหน้าจอครับ เหมือนที่ขึ้นสวรรค์จริงๆครับเพราะผมหลังจากกินแล้วผมก็ไปนอน นอนลงตื่นขึ้นมาก็โอ้โห ลุกขึ้นมาความเจ็บปวดของร่างกายที่มัน เจ็บปวดอยู่มันไม่รู้มันหายไปไหนตอนแรกมันจะปวดที่ข้อเท้าปวดข้อเท้าแล้วก็ลามขึ้นมาน่องมาเอวมาหลังแล้วขึ้นไปถึงลำคอผมขยับตัวไม่ได้เลยปวดทรมานมาก แต่วันนั้นเมื่อผมกินยาเสร็จผมตื่นขึ้นมาโอ้โหเหมือนขึ้นสวรรค์เลย ความเจ็บความปวดไม่รู้มันหายไปไหน ผมสามารถลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินได้อย่างคล่องตัวแล้วก็วิ่งได้ในทันที ซึ่งก่อนหน้านั้นนะผมคิดว่านะ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวไฟไหม้บ้านหรืออะไรถ้าผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะผมคิดว่าผมเนี่ยจะต้องเป็น คนแรกเลยที่ต้องเสียชีวิต เพราะผมไม่สามารถที่จะลุกขึ้นได้โดยฉับพลันและวิ่งหนีอะไรไปได้เลยโดยเร็วเลย ไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้เลย ถนนหนทางที่เขาใช้เวลาการเดินทางแค่ห้านาที ผมจะใช้ยี่สิบนาทีในการเดิน ขึ้นบันไดก็ต้อง โอ้โห ค่อยๆ จับราวบันไดค่อยๆสาวขึ้นแต่ละขั้นแต่ละซี่บันไดมันมันทรมานมาก แต่หลังว่าได้กินยาตัวนี้ เหมือนขึ้นสวรรค์เลย หลังจากนั้นผมก็ชงกิน เช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น โอ้ยมัน มันปลอดโปร่งโล่งสบาย แต่หารู้ไหมว่า มันคือภัยอันตรายที่ค่อยๆคืบคลานกินเนื้อกินตัวผม มาตลอดเลย กินอาหารก็อร่อย กินข้าวก็อร่อย มาสังเกตดูตัวเองจากการส่องกระจกแล้วหน้าตาบวม หูตาบวมผิดปกติ พอดีว่าบริษัท ถึงวาระครบรอบไปตรวจร่างกายประจำปี ผมก็ไปตรวจร่างกาย ผลตรวจร่างกายออกมาว่าพบสิ่งผิดปกติในร่างกายของผมเยอะมาก มีทั้งปอด ตับกระเพาะ กระเพาะที่บางจนเกือบทะลุ แล้วก็ ปรากฏว่าเจอไวรัส ตับอักเสบไวรัสบีตับอักเสบในในตับแล้วก็เจอ วัณโรคที่ปอด มาปอดติดวัณโรคขึ้นมา หมอก็สั่งผมให้ไป โรงพยาบาลใหญ่ ไปตรวจลงลงเข้าโรงพยาบาลใหญ่อีกรอบหนึ่งเพื่อตรวจหาหาวินิจฉัยหาสาเหตุ เสร็จปั๊บผมก็ไปไป ที่โรงพยาบาลใหญ่ พอตรวจเสร็จปั๊บหมอเขียนใบสั่งให้ผมแอดมิดเลย วันนั้น ห้ามเยี่ยมห้ามประกันและก็ออกคำสั่งไปทุกทุกหน่วยงาน ของของของรัฐบาล ว่า บุคคลคนนี้ห้ามเดินทางไปไหนห้ามเดินทางออกนอกประเทศด้วย พอดีว่าตอนนั้นนะผมก็ได้รับกรีนการ์ดได้รับ เอจูเป็น ได้สัญชาติของคนญี่ปุ่น แล้วนะครับเขาก็เลย แอดสั่ง admit เข้าโรงพยาบาลเลยนอนโรงพยาบาลอยู่เดือนครึ่งเพื่ออบยาและก็รักษาไวรัสตัวนี้เพราะว่าในญี่ปุ่นไวรัสตัวนี้ เขาได้ ได้ ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเขาจนคิดว่ามันมันหมดไปแล้วจากจากเกาะแต่ว่ามันมันมาเจอที่ตัวเราเลยก็เป็นการที่ว่า ตื่นกลัวกันว่าผมจะนำเชื้อนี้ไปติดกับประชาชนคนอื่นก็เลยต้องสั่งแอดมิดแล้วก็ ลงยาฆ่าเชื้อทั้ง อะไรต่างๆวันนั้นผมกินยาอยู่นอนกินยาอยู่ก็ตรวจร่างกายทุกวันทุกวันทุกวันว่าจนกว่าจะจะติดลบแล้วก็หายไปในที่สุด ใช้เวลาการรักษานอนอยู่โรงพยาบาลเดือนครึ่งครับรักษาทั้งกระเพาะทั้งตับทั้งปอดอะไรต่างๆของผมจน หายเป็นปกติ หายเป็นปกติแล้วยังไม่หมดช่วงที่จะต้องรักษาตัวนะครับต้องโดนควบคุมตัวอีกสองปี คือ กินยาประกบไปตลอดตลอด ในสองปีครับแล้วก็เที่ยวไปตรวจว่า มันจะกลับมาไหมอะไรเงี้ยก็ครบรอบจน รักษาตัวครบสองปีว่าไวรัสตัวนี้ไม่สามารถ ไม่ไม่ได้ไม่กลับมาเป็นอีกแล้ว ถึงเขาถึง ปล่อยให้ ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยอยากจะนำประสบการณ์ตัวนี้มา บอกกล่าวให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆครับคนที่รักคนใกล้ตัวนะครับช่วยบอกต่อไปกับสมุนไพรตัว นี้นะครับถ้าไม่มีไม่มีผ่านอย.ไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยอย่าเลยดีกว่าครับอย่าเอามามากิน เขาจะ ข่าวลือข่าวอะไรว่าดีขนาดไหนก็ เพราะว่า ไอ้ในยานั้นอ่ะ หลังจากที่ว่าผมเข้าโรงพยาบาลนะตอนนั้น เขาก็ซักไซ้ประวัติว่าไปยังไงมายังไง ที่มาเกิดเป็นตัวนี้ได้ผมก็เลยบอก กล่าวเรื่องราวกับเกี่ยวกับสมุนไพรตัวนี้ทางญาติส่งมาให้เขาก็เลยขอตัวยาตัวนี้ไปตรวจ ปรากฏว่าไงครับเจอสารสเตียรอยด์ในใน ยาสมุนไพรตัวนี้ ซึ่งโดนผสมผสมเข้าไปโดยเกินเกินมาตรการมาตรฐานของ ของกรมอย.ทั่วไป ก็ไม่รู้ว่าเขา ทำมาได้ยังไงเนาะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ในยาทุกตัวมันจะมีครับยาหยอดตายาแก้ปวด ยาแก้คันอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีสารสเตียรอยด์หมดนะครับในนั้นนะแต่ว่ามันจะมีในปริมาณที่ เพียงพอที่ร่างกายจะขับออกมาได้แบบไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าในสมุนไพรตัวนี้ครับบอกว่า มันมีสารสเตียรอยด์อยู่ เกิน ในจำนวนจำกัดของของกรมอย.เพราะว่าสารสเตียรอยด์นี้ เอาจริงๆเลยนะครับเป็นเป็นสารที่ใช้ ไปกดประสาท ให้ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด กับอาอาการของร่างกาย ก็อาจจะไปกดประสาท ไปกดประสาทส่วนสมองไม่ให้รับรู้ถึงความเจ็บปวดแค่นั้นเองไม่ได้ไม่ได้ช่วยรักษาอะไรให้มันดีขึ้นมากมาย ส่วนมากเขาจะใช้กับพระทหารที่ สู้รบ ในสนามรบเกิดโดนยิงโดนแทงอะไรเงี้ยเป็นแผลใหญ่ไม่สามารถจะเจ็บปวดไม่สามารถจะทน พิษบาดเจ็บได้ก็จะใช้สารตัวนี้นะครับ ไปช่วยไประงับความเจ็บปวด ไปตัดความรู้สึกความเจ็บปวดที่สมอง แต่ว่าเวลาเราใช้มากๆไป ใช้เกินไปก็จะไปกดภูมิคุ้มกันของเราให้ ลดน้อยถอยลงไปทำให้ เป็นภูมิคุ้มกันบกพร่อง อ่าก็จะเกิด เชื้อไวรัสต่างๆอะไรที่มัน ทุกคนมันมีอยู่แล้วในร่างกายของเรามันมีไวรัสอะไรต่างๆที่แอบแฝงอยู่ในร่างกายของเราแต่มันไม่สามารถจะแสดงอาการมาได้เพราะว่า ภูมิคุ้มกันร่างกายของเราดีที่จะกดทับมันไว้ได้อยู่แต่ เมื่อไหร่ที่ร่างกาย สารภูมิคุ้มกันของร่างกายบกพร่องไปเนี่ย มันก็จะแสดงตัวออกมาอย่างอย่างผมที่ได้รับมานี่เพราะว่าไป กินสมุนไพรที่มีสารสเตียรอยด์ผสมมากเกินไป ก็อยากให้พี่น้องเพื่อนๆพี่ป้าน้าอาด้วยช่วยกัน ระมัดระวังด้วยนะครับก็บอกกล่าวกันไป ทุกคนจะได้อยู่รอดปลอดภัยก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบ ก็ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ ช่วยบอกกล่าวต่อๆกันไปขอบคุณครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณจริงๆครับสวัสดีครับได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ